สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ งวดประจำวันที่ 25 มิถุนายน 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ 24 กัน ดูวันที่ 24 พี่น้องจ๋าวันที่ 24 แอดให้ เด่น 2 เด่น 7 เด่น 5 เนาะเด่น 2 นั้นก็จะมี 2 3 กับ 2 4 ดูผลที่ออกมา 1 2 กับ 5 6 อันนี้แอดหลุดไปนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะที่นำ2ไปวิ่งไปรูดนี้นะคะ3ตัวนี้มี 2 มี 7 มี 5 นะคะ ก็จะได้เหมือนกันนะคะในรอบพิเศษนะคะ5 6 5 ล่าง 2 1 มาแบบเด้งๆเลย 1 2 2 1 แต่แอดมี 2 3 กับ 2 4 นะคะ ส่วนใครนำตัว 5 ไปวิ่งไปรูดก็จะได้เด้อพี่ๆจ๋าสำหรับในรอบปกตินะคะ870 ล่าง 87 เด่นที่ 7 ก็มาเช่นกันนะคะ ดูแอดมี 75 กับ 76 มา 70 กับ 87 ในรอบ VIP 974 เด่นที่ 7 มา 7447 นะคะแอดข้ามหมดเลย ดู อันนี้ก็มี 53 กับ 58 มา 5665 นะคะ มาเฉพาะตัวเด่นนะคะ มีใครได้นำไปวิ่งไปรูดไหมเนาะตัวเด่น รอบนี้แอดจับคู่พลาดไปนะคะ พี่ๆจ๋ามาเฉพาะตัวเด่นนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเด้อพี่ๆจ๋าแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไป มาดูกันนะคะสำหรับในรอบนี้นะคะ ในรอบนี้ อาจจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับตัวเด่นแล้ว อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนำไปวิ่งไปรูดด้วยนะคะพี่ๆจ๋า เหมือนแอด อยากให้ไปแบบนี้แอดจับพลาดนะคะแอดจับพลาดถ้านำไปวิ่งไปรูดก็จะได้เนาะ มาดูตัวเด่นกันก่อน สำหรับเด่นนะคะเด่น สำหรับเด่นตัวแรกนะคะแอดให้เด่นที่ 8 เด่นที่ 8อันนี้คือเด่นสุดเนาะถ้าใครจะนำไปวิ่งไปรูดนะคะ วิ่งรูดเนาะ วิ่งรูดนะคะ3ตัวที่แอดจะให้ไปนี้นะคะสำหรับใครจะนำไปวิ่งไปรูด8มีตัวไหนกันบ้างมาดูกัน 81 87นะคะ ตัวต่อมานะคะ แอดให้เด่นที่6เด่นที่6ก็จะมี6 3 6 8นะคะ ตัวต่อมานะคะเด่นที่0เด่นที่0แอดให้ไปที่01 08นะคะพี่ๆจ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ตัวที่แอดเน้นกันว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะ อย่าลืมนะนำ3ตัวนี้ไปวิ่งไปรูดได้เนาะแต่ตัวเด่นสุดก็คือ8นะคะพี่ๆจ๋ามาดูกันนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะในรอบนี้ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะเน้นไปที่87นะคะ86 08นะคะ เด่นที่8เนาะวันนี้ก็เลยเน้นไปทาง8นะคะอย่าลืมเด้อ6กับ9ตัวเดียวกันอันนี้ก็เป็น98ด้วยนะคะจดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันเนาะแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะมาตัวไหนเนาะการคำนวณมีเข้าได้หลุดได้นะคะพี่ๆจ๋ายังไงก็ขอขอบคุณท่านที่มารับชมแนวทางของแอดนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ